โอ้โห สุดท้ายความจริงก็ปรากฏนะครับว่าเขมรเนี่ย แม่งอยากจะเปิดด่านใจจะขาด เพราะเมื่อวันที่ผ่านมามันมีเขมรคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ตรงชายแดนนะครับ เขาได้ไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ชายแดนนี่แหละ แล้วก็มีการโพสต์ว่าคิดถึงบรรยากาศเก่าๆตอนที่ด่านเนี่ยเคยเปิด แล้วนี่ก็สี่เดือนแล้วที่ด่านระหว่างไทยกับกัมพูชามันปิดลง อยากจะรู้ว่ามีคนกัมพูชาอยากให้ประเทศไทยกลับมาเปิดด่านอีกครั้งกันหรือเปล่า ซึ่งหลังจากที่โพสต์ตั้งคำถามเอาไว้แบบนี้นะครับ กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือคนเขมรทุกคนอยากให้เปิดด่านกันซะอย่างนั้น เพราะต้องการที่จะเข้ามาหางานทำในประเทศไทย โอ้โห นี่พวกมะลึงยังหวังเข้ามาหางานในไทยอีกเหรอครับเนี่ย ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนางหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ อย่าลืมนะทุกคนช่วงนี้หมอนโซโลมอนมีโปรโมชั่นเด็ดๆมานำเสนอก็คือ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งกันไปเลยไม่ว่าจะเป็นการจับคู่ระหว่างหมอนกับหมอนหรือว่าจับคู่ระหว่างหมอนกับหมอนข้างนะครับ หรือว่าจะเป็นแพ็กเกจครอบครัวก็คือซื้อหมอนสองใบแถมหนึ่งหมอนข้างกันไปเลย ถ้าใครมีปัญหาปวดไหล่ปวดคอปวดบ่า หมอนโซโลมอนสามารถช่วยคุณได้ เพราะออกแบบมาให้เข้ากับสรีระของคนไทยทุกคน วัสดุทำมาจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์ สามารถยัดเข้าไปซักในเครื่องซักผ้าได้ โดยที่ไม่เสียรูปทรง และถ้าใครที่ชอบ feel แบบหมอนตามโรงแรมห้าดาว ก็ต้องหมอนโซโลมอนนี่เลย เพราะเป็นหมอนที่โรงแรมห้าดาวในประเทศไทยส่วนใหญ่นั้นเลือกใช้กันนะจ๊ะ ถ้าใครสนใจก็จัดไปเลย สิบถึงยี่สิบ ชุด และส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงดราม่าเล็กๆที่มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานที่กัมพูเชีย โดยอย่างที่รู้กันนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ไทยกับกัมพูชาก็ปิดด่านกันไปราวๆ สี่เดือนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งหลักๆที่ด่านตรงชายแดนมันปิดเนี่ย มันก็เป็นเพราะไทยเรานี่แหละที่เริ่มต้นในการปิดนะครับ เนื่องจากเราต้องการที่จะบีบคั้นให้เขมรถอยออกไปจากพื้นที่ที่เขมรเนี่ยลุกล้ำเข้ามา และส่วนหนึ่งก็ต้องการที่จะปราบปรามพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาด้วย ให้พวกคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันไม่มีอะไรจะรับประทานกันนะครับ เพราะหลักๆแล้วของที่รับประทานในเขมรมันก็จะส่งมาจากพี่ไทยเรานี่แหละ ซึ่งผลที่ตามมาก็คือตอนนี้ของราคาแพงขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็สินค้าขาดแคลน เพียงแต่ว่าคนเขมรเขาก็ยังอดทนกันอยู่นะ เพราะพวกเขาคิดว่าการที่ไทยเราปิดด่านเนี่ยเป็นประเทศไทยที่จะต้องเป็นฝ่ายล้มละลายซะอย่างนั้นนะครับ เพราะในสายตาของคนเขมรเขา พวกเขาคิดว่าพวกเขาเนี่ยเป็นประเทศที่อุดหนุนประเทศไทยมากที่สุดซะอย่างนั้น ถ้าไม่มีเขมรซื้อสินค้าของประเทศไทย ประเทศไทยก็จะไม่รู้จะไปขายของให้กับใคร คือพวกเขาเนี่ยคิดกันแบบนี้จริงๆนะ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับ เขาก็มีการทำแคมเปญแบนสินค้าไทยภายในประเทศด้วย แล้วก็มีการเรียกให้แรงงานในประเทศไทยเนี่ยเดินทางกลับไปที่กัมพูชานะครับ ซึ่งไอ้มาตรการต่างๆนานาอะไรแบบนี้เนี่ยไม่รู้ว่าใครกดดันใครกันแน่นะ แต่ที่รู้ๆคือประเทศไทยแม่งโคตรชิล แต่เขมรเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้เงินสำรองภายในประเทศมันหมดลงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอเวลาเพียงแค่ให้ประเทศกัมพูชาเนี่ยมันพังทลายก็แค่นั้น ถ้าหากไม่สามารถที่จะหาวิธีให้พี่ไทยเราเนี่ยเปิดด่านได้ ทว่าล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ผ่านมามันก็มีดราม่าเกิดขึ้น เพราะมันมีเหมือนกับแรงงานเขมรคนหนึ่งที่เคยมาทำงานที่ประเทศไทย ได้มีการโพสต์นะครับว่าคิดถึงบรรยากาศเก่าๆตอนที่ด่านไทยกัมพูชาเนี่ยมันยังคงเปิดอยู่ คิดถึงตอนที่เดินทางไปทำงานที่ประเทศไทย คิดถึงตอนที่มีคนเขมรเดินทางไปทำงานที่ประเทศไทยพร้อมๆกัน แล้วก็คิดถึงคนไทยที่อยู่ที่ประเทศไทยด้วย แล้วก็มีการโพสต์คลิปวิดีโอตอนที่ด่านไทยกัมพูชาเนี่ยมันปิดลงนะครับ แล้วก็บอกประมาณว่าเวลานี้มันก็ล่วงเลยมาถึงสี่เดือนแล้วนะที่ด่านไทยกัมพูชาเนี่ยมันปิด อยากจะถามเพื่อนๆชาวเขมรทุกคนว่าตอนนี้มีใครอยากให้ด่านมันเปิดบ้างหรือเปล่า เขาก็มีการระบายอารมณ์เอาไว้ประมาณนี้ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโอ้โหคนเขมรเข้ามาโพสต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันใหญ่เลยนะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาโพสต์เนี่ยก็จะมีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือต้องการที่จะให้ด่านมันกลับมาเปิดอีกทีนะครับ เพื่อที่จะกลับมาทำงานที่ประเทศไทย แล้วก็คิดถึงบรรยากาศตอนที่ด่านเนี่ยมันเปิด ซึ่งหลักๆจะมีอยู่สามประเด็นนะครับ เท่าที่น่าสังเกตดู ประเด็นแรกก็คือพวกเขาอยากจะกลับมาทำงานที่ประเทศไทย เนื่องจากฝั่งไทยเราเนี่ยมีงานให้ทำเยอะ และเงินเดือนก็ดีกว่าเขมร และงานก็มีให้เลือกค่อนข้างจะหลากหลาย หรือบางคนก็แสดงความคิดเห็นประมาณว่าคิดถึงเพื่อนคนไทยที่อยู่ประเทศไทย เพราะตอนนี้ไม่ได้เจอหน้าค่าตากันเลย หรือบางคนก็บอกนะครับว่าการที่ไทยกับกัมพูชาปิดด่านเนี่ยมันจะส่งผลกระทบกับประเทศไทยจนทำให้ประเทศไทยเนี่ยมันต้องชิบหายจริงๆหรือเปล่า เพราะเท่าที่สังเกตดูตามข่าวเนี่ยดูเหมือนกับประเทศไทยจะไม่สะทกสะท้านอะไรเลย ทั้งๆที่ประเทศไทยก็ไม่สามารถที่จะขายสินค้ามาที่กัมพูชาได้ แต่ทำไมประเทศไทยถึงได้ดูไม่กระเฮียนกระหือรือ ต้องการที่จะเปิดด่านเลย ทำไมถึงได้เป็นแบบนั้น พวกเขาก็มีการตั้งคำถามเอาไว้ประมาณนี้ด้วย ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่า ว่าหลังจากที่มันมีคนเขมรคนหนึ่งได้โพสต์ว่าคิดถึงบรรยากาศเก่าๆ ตอนที่ด่านชายแดนมันเปิดเนี่ย แล้วก็โพสต์ถามว่ามีใครต้องการให้ด่านเปิดเหมือนกับเขาบ้างหรือเปล่า พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่า ฉันก็อยากให้ด่านมันเปิดเหมือนสมัยก่อน ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ ฉันก็เป็นอีกคนหนึ่งที่รู้สึกแบบนั้น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงๆคุณไม่ควรโพสต์อะไรแบบนี้นะ เพราะถ้าคนไทยพวกเขามาเห็น พวกเขาก็จะดูถูกคุณ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถึงเราต้องการจะให้ด่านมันเปิดและกลับไปทำงานที่ประเทศไทย แต่เราก็ต้องทำให้พวกเขาได้รู้ว่า ถ้าไม่มีพวกเราพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะอยู่กันได้ แต่เราสามารถอยู่กันได้โดยไม่มีเขา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าในความคิดของผม ถ้าประเทศไทยเปิดด่าน ยังไงเราก็ไม่ควรที่จะเปิดด่าน เพราะถ้าเราเปิดด่านเนี่ยประเทศไทยพวกเขาก็จะกลับมาดูถูกเราเหมือนเช่นเดิม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผมอยากให้ด่านมันกลับมาเปิดเหมือนเดิม สงสารคนเขมรที่อาศัยอยู่ตามชายแดน เพราะไม่สามารถที่จะขายสินค้าอะไรได้ สมัยก่อนตอนที่ด่านเปิดเนี่ยยังพอส่งสินค้าไปขายที่ประเทศไทย แต่ตอนนี้สินค้าทางการเกษตรนั้นเสียหายเป็นอย่างมาก เพราะไม่มีตลาดที่รองรับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอยากให้กลับมาเปิดเหมือนเดิมเพราะมีธุรกิจของพี่น้องเราชาวกัมพูชาตรงบริเวณชายแดนกำลังเดือดร้อนหลายคนบอกว่าตอนนี้เขาขายของอะไรไม่ได้เลยทำให้ไม่มีเงินไปใช้หนี้ธนาคารซึ่งก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ปัญหานี้มันจะจบลงคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าถ้าประเทศไทยปิดด่านแบบนี้แล้วอนาคตเขมรเราสามารถอยู่กันเองได้และสามารถเดินทางไปทำงานที่ประเทศอื่นได้แทนประเทศไทยพวกเขาจะเดือดร้อนกันแค่ไหนทำไมพวกเขาถึงไม่คิดเรื่องนี้ ยิ่งพวกเขาปิดด่านนานเท่าไหร่เขมรก็ยิ่งจะแข็งแกร่ง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฉันต้องการให้ด่านกลับมาเปิดปกติเพราะปกติแล้วจะเดินทางไปทำงานที่ประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฉันก็เป็นอีกคนที่อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับมาเป็นเหมือนเดิม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอยากให้ทุกอย่างมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมคนของเราจะได้มีความสุขไม่ต้องอยู่กันแบบยากลำบากมีงานมีการให้ทำตอนนี้คนที่อยู่ชายแดนเนี่ยลำบากมากๆชีวิตมันช่างน่าสมเพชคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมและก็เชื่อมั่นด้วยว่าประเทศไทยพวกเขาก็คงอยากให้เราเปิดด่านเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอยากให้ด่านกลับมาเปิดสินค้าบ้านเราจะได้เอาไปขายที่บ้านเขาได้แต่เราควรจะเลิกใช้สินค้าของประเทศไทยต่อไปเหมือนเดิมเพราะอย่าลืมว่าพวกเขานั้นดูถูกเราขนาดไหน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมใครจะแบนสินค้าไทยอะไรยังไงก็เรื่องของแต่ละคนแต่ยังไงซะเศรษฐกิจตรงบริเวณชายแดนก็จำเป็นจะต้องเดินหน้า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเร็วๆนี้มั่นใจว่าพวกเขาจะต้องเปิดด่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหวังว่าพวกเสียมจะเปิดด่านอีกครั้งเพราะพี่ชายฉันเคยทำงานเข็นสินค้าตรงบริเวณชายแดนตอนนี้ตกงานมานานมากๆคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอยากให้เปิดด่านแต่ก็รู้สึกเจ็บปวดที่ครั้งหนึ่งพวกเขาเคยดูถูกและเคยด่าเรา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่ควรที่จะเปิดด่านควรที่จะปิดตลอดกาลไปเลย เราปิดนานเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะยิ่งกดดันให้พวกเขานั้นทนทุกข์ทรมานกับเศรษฐกิจที่กำลังจะพังทลายไปเรื่อยๆอย่าลืมสิว่าพวกเขาทำอะไรกับเราไว้บ้างพวกเขาทำร้ายคนของเราเข้ามายึดพื้นที่ของเราแค่นี้ยังไม่พอที่เราจะตัดความสัมพันธ์กับพวกเขาอีกเหรอ อ่าก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็อย่างที่บอกนะคอมเมนต์ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ต้องการที่จะให้ด่านมันเปิดนะครับเพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะได้กลับมาทำงานที่ประเทศไทยแล้วก็จะได้เข้ามาเป็นแรงงานในประเทศไทยเหมือนสมัยก่อนนะครับโอ้นี่พวกมึงไม่ถามพวกกูบ้างเลยเหรอว่าอยากให้พวกมึงเนี่ยกลับเข้ามาที่ประเทศไทยหรือเปล่าเออหัวจะปวดแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยกันละกันนะจ๊ะและส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของนาแล้วขออนุญาตกล่าวคำลากันเลยสวัสดีและสาวีดัตครับ